สวัสดีครับ ตอนนี้ วันนี้เราก็มาเข้าครัวแถวศรีราชาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้มีเชฟพิเศษมาด้วยนะฮะ นี่เชฟก๊อฟนะครับ และวันนี้นะครับ เราจะผัดกะเพราตัวของหอยนางรมนะฮะ แล้วเราก็เด็ดกะเพราด่างของเขามาด้วยนะครับ นี่นะฮะ แต่เจ้าของบ้านยังไม่รู้นะครับ เราก็เอามาเหมือนเดิม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย เสร็จไป นี่หอยนางรมครับ นี่ครับผม กระเพราด่างนะครับ เราดึงของเขามาเรียบร้อย สองคนนี้รับผิดชอบเลยนะครับ
ไอ้เนี่ย
ใส่แล้ว
บาป
ป๊บเข้าให้นี่เด็ดด้วย จะบอกว่าเจ้าของบ้านไม่รู้นะฮะ นี่ เป็นพยานให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้พยานบางแสนนะครับเดือดร้อนแน่นอน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอเค ผัดกะเพราหอยนางรมและกุ้งกะเพราด่าง เป็นอันเสร็จสิ้น